แบรนด์เพิ่นพี่น้องแน่นแบรนด์เพิ่นอ่า ลักษณะนี้น่าจะเป็นเลือดร้อยเพราะว่าบ่มีบ่มีเอฟเนาะเป็นเลือดร้อยบ่ครับ โอ้เพิ่นซื้อมาจากฟาร์มเนาะออกจากฟาร์มแล้วเป็นสายเท่าเพิ่นว่าสี่สิบห้าเนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะ แม่สายสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดบรรยากาศคึกคักคือเก่านายฮ้อยจากเวียดนามคึกคักเลยพี่น้องเนาะมื้อนี้ ทราบว่าราคา มื้อนี้แพงขึ้นบ่ฮู้ว่าสิแพงส่ำใดค่อยชมเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งว่าสิแพงความเพิ่นว่าบ่เนาะ มาสอบถามราคาจากนายฮ้อยเพิ่นเดี๋ยวบ้านสว่างงัวงามเฮาสิพาพี่พาน้องออกสำรวจราคาออกเปิดราคาให้พี่น้องได้รับชมกันแล้วก็ผู้ใดสนใจอยากเอางัวเข้าคอก เข้าฟาร์มช่วงนี้อยากเลี้ยงงัวอยาก อ่า เปิดคอกใหม่ช่วงนี้เหมาะเลยพี่น้องเนาะราคางัวกำลังพอซื้อเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตลูกเปิดจังไดลูกนี่
ห้องเก้าสองครับ
สาวสอง ต่อรองได้อีกแม่สาวเด้พี่น้องแม่สาวพร้อมผสมตนโตยาวอาลาดน้ำไต้น้ำไต้งามแข้งขาดีพี่น้อง ยาวเนาะยาวดีงัวตัวนี้พี่น้องสาวสองเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นสองพันเอาไปต่อยอดเอาไปสั่งเนื้อเอาไปอ่าน เขาคอกเขาฟาร์มเอาไปผสมพอดังๆสายพัฒนาได้เลยพี่น้องแม่นี่พี่น้องเบิ่งตนโตดีท้ายสูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าบวกหน้าตาตนโตเพิ่นสองหมื่นสองพันต่อรองได้ขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แปดสี่สาม
แปดสี่สาม
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดแปดเจ็ดพี่น้องมาจากไสลูก
มาจากฆ้องชัยกาฬสินธุ์ครับ
ข้องใช่กาฬสินธุ์พี่น้องอุ้ยพี่น้องงัวแม่สาวพร้อมผสมสองสองเอาไปต่อยอดได้เลยพี่น้อง ต่อรองเอาเนาะขอบคุณหลายๆลูกมันมาครับผมฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อลูก โอเค โอเคครับผมขอบคุณหลายๆลูกเพิ่นกำลังผูกขออนุญาตครับผม แม่ลูกเปิดจังไดครับผม สามหาเนาะสามหาแม่สีเท่าเด้อพี่น้องเท่า แม่บักใหญ่สายเท่าสามสิบห้าแม่ลูกลูกปูเด้อพี่น้องแม่ถ่ายสูงอยู่ร้อยห้าสิบเป็นงัวสายอ่าพัฒนาสายไทยใหญ่เฮาพี่น้องพุ่นน่ะ สีออกเทาโบดโบดแต่พี่กันลูกชายเพิ่นงามๆพี่น้องนั่นลูกชายเพิ่นหน่อยๆอยู่สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ นี่ ลูกชายเพิ่นงามๆพี่น้องเบิ่งลูกชายเพิ่นอ่าลูกชายเพิ่นนี่แดงแดงเลยพี่น้องแดงจัดเลยลูกชายเพิ่นแดงจัดเลยอ่าลูกชายเพิ่นงามๆพี่น้องนี่ ลูกชายเพิ่นเหลี่ยมโตดีดีพี่น้องนะลูกชายสายพัฒนาเพิ่น พึ่งประมาณบ่พอเดือนเด้อพี่น้องนี่บ่ทันพอเดือนเนาะพี่น้องเนาะแม่เพิ่นใหญ่แม่เพิ่นงามสายเท่าพี่น้อง ต้นโตดีลามลึกแล้วแม่เพิ่นพี่น้องสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสามหมื่นห้าพันเพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องอ่ะงามอยู่ งัวเลี้ยงงัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องลูกชายงามงามอ่ะ อ่ะ มันยังบ่ทันแจ้งปานใดพี่น้องต้องขอโทษขออภัย ลูกชายเพิ่นงามสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ อ่ะ ได้มาคมเดียวป่ะครับ
ครับ
โอเคขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
สี่สามเก้าเจ็ด
สี่สามเก้าเจ็ดพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มแม่พันธุ์สายเท่าโบสบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะลูกไส้งามลูกไส้รอสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาเนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผมเปิดจังได ของเฮา
แม่นี่ผมเปิดผมห้องหมื่นสองพันหาครับ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแม่สาวสีนวลนวลสีออกกาบไรเพิ่นว่าเนาะหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเป็นตาโอ้คือเขายาว
โอ้งามรอรอ
เป็นตาเลี้ยงด้วยแม่สาวหน่อยเนาะแม่สาวหน่อยงามงามพี่น้องสายเนื้อเฮาเท่าใดบาดนี้
แม่สาวหน่อยครับ ขายเนื้อนี่ขายเพิ่นไปว่าไงครับ
เท่าใด
สองหมื่นพัน
โอ้สองหมื่นหนึ่งพันเดี๋ยวเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องสายเท่าเฮาแต่ว่าตัวนี้สิบสองห้าร้อยเนาะเพิ่นเปิดไว้ เป็นตาเอาไปเลี้ยงเป็นตาไปเขาคอกเขาฟาร์มเป็นตาให้ลูกดีพี่น้องเนาะสายออก สายกราบไรในจังหน่อยเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า
สามหกเจ็ดสาม
สามหกเจ็ดสามผู้ใดสนใจอยากเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์แม่สาวหน่อยอยู่พี่น้องแต่ว่าราคาเป็นตาต่อรองสิบสองห้าร้อยเนาะแม่นอยู่บอกผมเบา
สิบสองห้าร้อยครับ
เออถูกต้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ราคาเนื้อครับ
ราคาเนื้ออยู่เพิ่นว่าแต่ว่าเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ก็ได้อยู่
มือนี่มันอ้างใช้ตาเนื้อพูดได้กันละ
โอ้เนาะเขาบอกว่าถามหาอันอื่นเนาะโอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผม มาขอ ขออนุญาตต่อเลยนะครับผม
ครับผม
เปิดจังไดโคมนี่ครับ
ผมมีเปิดหาเก้าครับ
ห้าสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้อุ้ยแม่เพิ่นพี่น้องแม่แม่พร้อมพร้อมท้องพร้อม
เป็นแม่ทอง ครับ
ปาดแม่ก็ท้องพร้อมจักเดือนก่อน
หกเดือนครับ หกครับ
หกเดือนละป้าดนั่นบ่ลูกสาวเพิ่น
แม่นครับ
ปาดลูกสาวซ้ำนี่
เลี้ยงแบบ ลูกเลยเดือนหนึ่งถึงเลย้
โอ พี่น้อง
เพราะเดือนจะถึงเลยมัน
โอ้แม่พันธุ์นี่ถือว่าโอเคเลย
มันเลยแบบ มันเลยว่า ท่านได้แตกวันไหน
โอ้
แมนเครื่องไว้หมด
โอ้ <laughs> แต่ว่าลูกสาวงามเนาะลูกสาวผู้ใดคือครับ อ่ะ
พอหลอดนี่ครับมันจำอะไรมันอยู่ในรถ
พอหลอดอยู่เนาะจำบ่ได้แต่ว่าพอหลอดพี่น้องเนาะเปิดไว้ห้าสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้แม่บักใหญ่พี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นพันธุกรรมสุดยอดแล้วพี่น้องแม่หลอดอ่าลูกหลอด
ครับมีเอกสาร
แม่เพิ่นท้องไว้แต่ว่าก็ยังงามอยู่บ่ธรรมดาพูดน่ะแม่เพิ่นพี่น้องหกเดือนละอ้างลางอยู่
อ่าเดือน
ซื้อสองแถมหนึ่งพี่น้องซื้อสองได้สามเพิ่นว่า ลูกแม่ลูกงาม แม่บักใหญ่พี่น้องห้าสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้เอาโคมนี่เท่าใดบาดนี้
แม่นี่ครบหนึ่งครับ ครบนั่นหกสาม
หกสามเนาะ
แม่ตองนะครับ
ลูกสาวบ่
ลูกสาววิ่งหัวสองล้าน
โอ้ลูกสาววีโก้สองล้านเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
เดือนหกเดือนนี่นะครับ
นี่บ่ปาดงัวหัวตะหกเดือนพี่น้องงาม แม่กระท้องแล้วแม่กระท้องแล้วสองได้สามเหมือนกันพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นงัวเพิ่นอุ้ยงัวเพิ่นพี่น้อง หกสิบสามเพิ่นเปิดไว้ลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้องวีโก้สองล้าน พูดอะ แม่เพิ่นท้องแล้วสองเดือนพี่น้องซื้อสองได้สามเหมือนกันโคมนี่ห้าสิบเก้าลูกสาวเพิ่นงามคือกันพี่น้องใส่ไว้แล้วหกเดือนคือกันซื้อสองได้สามสองโคมบักใหญ่เพิ่นได้มาพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มสนใจทักมาเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม สี่หนึ่งสอง สามสองสี่หกเนาะโอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ของในห้อยบ่
ห้องสามหมื่น
ของในห้อยบ่
ห้องสามหมื่น
โอ้เพิ่นเปิดไว้สามหมื่นแม่ อ่ะแยกลูกมาบ่ครับ
เสียได้แยกลูกเดี๋ยวลูกตัวเดียวนี่
โอ้แยกหัวตาได้ลูกตัวเดียวเนาะ อ้าวอ้าวมันเป็นอย่างไร <laughs> ว่าตอนนั้นสามหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่แม่แยกลูกมาหัวงามงามพี่น้องสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องน้ำไตดีแข้งขาดีท้ายสูงอยู่ร้อยห้าสิบห้าบวกยาวอาลัดหัวสายพัฒนาเพิ่นละพี่น้องสายดังเพิ่นละเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องนะแต่งเขาให้เรียบร้อยเพิ่นห้องสามหมื่นเอาไปผสมก็พอดังๆเอาเนาะได้มาตัวเดียวบ่พอ
สามตัว
ใส่ใส่ยัง
ขายเบิด
โอ้โอ้ขายเบิดแล้วยังตัวเดียวเนาะ สะดวกเบอร์โทรบ่พอ
เบอร์โทรฝากเบอร์โทรเนี่ย
โอ้นี่บ่ โอ้
ฝากเบอร์โทรเพิ่นเนี่ย
มาขออนุญาตเบอร์โทรเนี่ยถ้าสนเพิ่นสนใจทางบ้านขออนุญาตครับผม ศูนย์เก้าหนึ่ง สองสองสอง ศูนย์สองหนึ่งหกพี่น้องเพิ่นมาจากไสฮือ เมืองสวงร้อยเอ็ดเฮานี่พี่น้องผู้ใดสนใจแม่คอกแม่ค่ายแม่พัฒนาสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มเอาไปพัฒนาต่อยอดสามหมื่นเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาเนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศต่อรองอีก เพิ่นกำลังมาเบิ่งงัวผู้น้อยงามงาม
หมื่นสองขายบ่ โอ้อีกทีนึง ติดกำแพงเลยแบบนี้
งัวหน่อยงามพี่น้องคืองามแต่เนาะสีแม่สมาโพดพี่น้องลูกชายผู้ใดเนาะเนาะเพิ่นเปิดทางไหนครับผม
สาวสามครับ
สองหมื่นสามพัน อุ้ยงามอีหลีพี่น้องเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพัน พอคุ้มฝูงได้สบายเลยสองหมื่นสามพันพี่น้อง ลูกชายผู้ใดเฮ้อ
วี แอล ครับ
วี แอล โลโจนี่บ่โอ้ วี แอล วี แอล โลโจพี่น้องอุ้ยเบิ่งแข้งขาตนโตสี สีแมงกินูนเขาเอิ้นสีแมงกินูนแดงเป็นตานายพี่น้องสีแดงแมงกินูน ตะนอกเพิ่นสุดยอดให้พี่น้อง อีหล่าขออนุญาตเด้อ <laughs>
ปล่อยนี่แหละครับปล่อย
คันผู้ใดเว้าน้ำดีมันก็บ่เป็นหยังว่าท่าน <laughs> โอเคแม่นเด้ออ่ะสองสามเนาะ
ครับผม
อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสอง
สองหนึ่งสาม
หนึ่งสองหนึ่งสามลูกไส้เพิ่นงามงามลูกไส้ วี แอล โลโจพี่น้องงามอีหลีเหลี่ยมโตสุดยอดน้ำไตดีเอาไปเป็นแม่ของอ้อพอขอพอขายพอพันพอคุ้มฝูงได้สบายเด้พี่น้องงามอีหลีของเพิ่น หางจับสูงครับพี่น้องเข่าตำล่าเพิ่นพี่น้องแข้งขาดีเบิดล่ะพี่น้องเนาะงามยืนรอขนาดอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยา <laughs> เบิ่งบรรยากาศพี่น้องอุ้ยงัวสายบ้านๆเฮาพี่น้องนี่คืองัวเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม เปิดจังไดครับนี่ สองตัวหมื่นสามผู้ผู้น้อยล่ะ แปดพันตัวนี้แปดพันงัวโค้งงัวเอาไปต่อยอดงัวสายขุนตัวนี้หมื่นสามพี่น้องลูกผู้แม่บ้านๆแต่ว่าลูกชายงามเลยพี่น้องลูกชายผู้ สายไทยขี่เฮาสายไทยสายขี่ดื้อ <laughs> ขี่ดื้ออ่ะหมื่นสามพี่น้องสองตัวเพิ่นนี่ หมื่นสามต่อรองได้เด้เพิ่นว่านี่แม่เพิ่นแม่บ้านๆแม่สายไทยกี่
แม่แม่แม่ขึ้นแล้ว
โอ้แม่นี่จังสี่พี่น้องงัวซ้ำนี่สายนี่มันจะ ได้ลูกเร็วเนาะแพร่พื้นเร็วพี่น้องนี่เขาเอิ้นว่าลูกผู้แล้วต่อไปลูกแม่เพิ่นว่าจักหน่อยกับพร้อมผสมแล้วเพิ่นว่านี่เบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้อง อันนั้นตัวนั้น แปดพัน โอ้ไปแต่เอาไปต่อยอดพี่น้องอ้วนขึ้นมานี่หมื่นหมื่นกายเลยล่ะนี่เนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
สามห้า
สามห้าเก้า
เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ด
เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดเพิ่นมาจากไสฮือ
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์เนาะ งัวสามตัวพี่น้องสามตัวสองหมื่นเอ็ดเนาะคันเอาเบิดชุดนี่เนาะ
ครับผม
สองเอาไปเบิดชุดเลยพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม งัวงาม แม่นของในหอยอยู่บ่แม่นอยู่บ่
อันใดก็ค่ะ
แม่นของในหอยอยู่บ่
แม่นจ้า
แม่นบ่ สมางามแท้
อันใดก็ค่ะ
งามแท้คืองามแท้ <laughs> เอ้างัวงามงัวงาม
ว่างามจ้ะ
เปิดจังไดครับ
ตัวนี้สิบสองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อยหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแม่นบ่
แม่นค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวหน่อยงามงามตนโตดีแข้งขาดีดีน้ำไตดีครับพี่น้อง
แม่สาวน้อย เพิ่นแยกแม่ใหม่เพิ่นก็เลยฮ้อง
น้ำไตกระชับ หัวตะแยกแม่ใหม่เนาะ
แม่น
เขาดิหูเสือกธรรมชาติหรือแต่งฮือ
อ่าตอนนี้เขาธรรมชาติ
ธรรมชาติอยู่เนาะ
แม่นค่ะ
เขาธรรมชาติอยู่อายุบ่ทันหลายเด้พี่น้องแต่ว่าโตเพิ่นโอเคแล้ว สิบสองห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะ ผู้บ่าวอุบลเศร้าอกหักแล้วบ่อ๋อเศร้าหักอกแล้วบ่ <laughs> เคยติดตามเพิ่นในเพจเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์เก้าห้าค่ะ
ศูนย์เก้าห้า
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
หกสามห้าหนึ่ง
หกสามห้าหนึ่งพี่น้องผู้ใด
หอยอ่ำจ้า
อ่าห้อยยังก่อ
หอยอ่ำค่ะ
ห้อยอ่ำพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้สิบสองห้าร้อยแม่สาวน้อยงามงามพี่น้องไปตาเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มไปตาซื้อไปตาต่อรองเพิ่นต่อรองได้จักหน่อยเนาะลูกเนาะ
ได้ค่ะ
อ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม งัวงามเพิ่นแม่สาวน้อยงามเพิ่นพี่น้องอ่ะ ยายมีเฮาอยู่ทางใดลูก ยายมีเฮาอยู่ไส
ไอ้โอ้ยังมีวะนั่นนั่นนั่นงัวเพิ่นนั่นล่ะตัวนี้
โอ้นี่เนาะ
แม่นครับผมนี่ล่ะงัวเพิ่น
แม่ลูกเพิ่นเปิดจังใด
เพิ่นเปิดเพิ่นเปิด
แม่ลูก
เพิ่นเปิดไว้แม่นบ่เพิ่นเปิดลูกไว้หมื่นหกสิบห้าร้อย
อ๋อนี่บ่
แม่นครับ
แม่อะไร
แม่เพิ่นอยากได้ หมื่นหกคือกันครับ
หมื่น หก
หมื่น
หมื่นหก ลูกสาว
ลูกชายเดะนี่
โอ้ลูกชายบ่เท่าใดก็หมื่นหยังก็หมื่นสิบห้าร้อยแม่นบ่
หมื่นหกหมื่นหก
โอ้หมื่นหกหมื่นหกลูกชายก็หมื่นหกแม่ก็หมื่นหกพี่น้อง ลายละเด้อพี่น้องของหอยของหอยมีงัวงามหอยมีพี่น้องลูกชายงามงามเด้อพี่น้องหน้ารอครับพี่น้องเบิ่งที่ละหน้ารอครับ หมื่นหกเพิ่นเปิดไว้ก็เป็นสามสิบสองละคมนี่ของหอยมีพี่น้อง สีแดงจึ้งครึ่งเป็นงัวรอเลยพี่น้องเพิ่นตีเป็นงัวรออ่ะนี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่โค้งสร้างสิบหกกับสิบหก อ่ะนี่ลูกชายเพิ่นเดี๋ยวจังย่างไปหาเพิ่นพี่น้องเพิ่นเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ทางพุ่น นี่เพิ่นแยกแยกเนาะลูกเนาะนี่เนาะเพิ่นแยกขายสิบหก สิบหกคันร่วมกันก็เป็นสามสิบสองก็ต่อรองเอาเดี๋ยวไปสอบถามหอยมีอีกเทื่อนึง เพิ่นได้มาหลายอยู่เด้อพี่น้องเนาะหอยมีอยู่ทางเพิ่นไปเบิ่ง งัวอยู่ช่วงนี้หลายพี่น้องคือคักอยู่ อ่ะนี่เพิ่นได้ขายไปแล้วก็มี อ่ะมาหอยมี สวัสดีครับได้มาจากโคมมื้อนี้ได้มาจากตัว
นี่นี่นี่อาจารย์
โอ้ตัวงามๆนี่
ครับ
ตัวงามเพิ่นกำลัง โอ้ยคือตันดีแท้เนาะตัวนี้เนาะตันดีเปิดจังไดแม่สาวนี่
เปิดไปสองหมื่นแปดพันห้าครับ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยแม่สาวงามงามตนโตดีครับพี่น้องหนาตึดเลย
อืม
เสือไปใส่หอยออบเดี๋ยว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  ไปไปอีหลานี่บ่เดียวนี่อยากได้ตัวนี้ไปนำโอ้แม่ลูกของหอยออบ
แม่ลูกแม่ลูกห้อยออก
อ๋อตัวนี้สองสองหมื่นแปดเนาะ
ครับเศร้าแปดห้าร้อย
สองหมื่นแปดห้าร้อยแม่สาวบักใหญ่เลยพี่น้องตนโตเลี่ยมโตดีดี พร้อมผสมเนาะ
ครับ
อุ้ยเบิ่งน้ำไตแข้งขาเพิ่นใหญ่ครับพี่น้องงามครับ เนื้อหนังมังสาตนโตดีท้ายดียาวอาลาดพี่น้องพุ่นน่ะงาม สวยเขาเอิ้นว่างัวงาม อุ้ยราคางัวพี่น้องสองแปดนี่ห้าร้อยนี่เป็นตาต่อรองของเพิ่นเด้ของหอยมีเพิ่นได้มามื้อนี้แม่สาวน้อยละบาดนี้
เนี่ยสักหน่อยหมื่นสามอาจารย์
สิบสามเนาะ
ครับ
หนึ่งหมื่นสามพันแม่สาวตัวน้อยนั่นพี่น้องแต่ว่าตัวใหญ่ยี่สิบแปดเป็นตาเลี้ยงแห้งพี่น้องตัวนี้เป็นตาเขาหัวเขาฟาร์มงามของเพิ่นอีหลีพุ่นอ่ะ สีสันตนโตงามงามพี่น้องหน้าตา เนาะอันนั้นสิบสาม
ครับ
สองแปด
ครับ
แม่ลูกนั่น ขายแยกทีเพิ่นเปิดแยกถาม
เงิน
ร้านลูกๆก็นั่นร้านร้านเนาะ
ล้านล้านล้านครับครับ
ตัวละสิบหกเนาะนั่นเนาะเพิ่นว่าไว้เอ้าเบิดแล้วบ่หอยมี
ครับ ครับเหมือนเราอาจารย์
เบิดเท่านี้แหละเนี่ยเนาะเอ้า
ครับผม
ขออนุญาตเบอร์โทรหอยมีว่าเบิ่งกันนะ
ศูนย์แปด ห้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ดสามหนึ่งสี่ครับผม
หอยมีอาจสามารถผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง
ครับผม ครับ
แม่สาวตัวนี้ผมรับประกันความงามพี่น้องงามกว่าเพิ่นอีหลี
ได้สิบหกเดือนเนี่ยอาจารย์
เนื้อหนังตนโตบ่
ครับ
อุ้ยลูกสาวผู้ใดหูบ่
ลูกสามหนึ่งตัวอาจารย์
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งเนาะ
ครับ
อุ้ยคืออยู่พี่น้องเพิ่นเลี้ยงดีดีพี่น้องพูดอะงามอีหลีเด้
น้ำนมพอตั้งไหนอยู่
ท้ายท้ายนี่เป็นตานาเลยพี่น้องหางจับสูงตนโต หางเงาหางยาวเนาะแข้งขาดีเบิดพี่น้องเนาะ หัวแต่สิบหกเดือนโอ้อีกโดนเนาะอีกโดนสิผสมพันธุ์แต่ว่าโตเพิ่นนี่สุดยอดแล้วของหอยมีมื้อนี้ตัวนั้นสิบสามตัวนี้ยี่สิบแปดห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อไอ้โคมนั่นอ่าตัวละเพิ่นแยกตัวละสิบสองลูกชายสิบเอ้อลูกชายสิบหกแม่ก็สิบหกเนาะเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะผู้ใดสนใจตัวใดโคมใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้หอยมี
ครับ ครับ ครับผมสวัสดีคร
ศูนย์แปดั
บ
ห้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดสามหนึ่งสี่หอยมีอาจสามารถ
ครับ ครับผม ครับ
สุดยอดเลยขอบคุณหลายๆมันครับผมมันอยู่บ่ละมึงหันนี่
ครับ <laughs> พ่อได้ขายอยู่อาจารย์
บ่หมานซ้ำบ่ โอเคครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งัวหลายเนาะ
อะไรอาจารย์
น้องแก่เฮานี่เนาะงัวหลายหลายเท่าโบสถ์ผู้ใดเนาะนี่ โอ้ยเท่าโบสผู้ใดเนาะ
อาจารย์เข้าไปว่าครับอาจารย์
บ่
เข้ามาพูดเลยว่าอย่างไรบ้าง
เขาหอยอยู่บ่เท่าโบสนี่
ครับ
โอ้เปิดจังไหนครับผม
เอาแปดห้าร้อย
สองแปดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยสาวสาวอยู่ในเนาะหรือแยกลูกสาวเนาะ สาวพร้อมผสมเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าสูงล่ะหุ่นดีโครงสร้างดีสายเท่าเพิ่นพี่น้องงามๆหัวสายเท่าได้ลูกนี่แดงจึ้งครึ่งได้พี่น้องอ่ะเพิ่นเปิดไว้สองแปดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้สองแปดห้าล่ะเว้าง่ายๆเพิ่นว่าสองแปดห้าจำได้ก็ง่ายๆต่อแต่ว่าต่อรองได้เนาะได้มาตัวเดียวบ่ครับ
สี่ห้าตัวครับ
โอ้เพิ่นได้มาหลายอยู่ ตัวได้เนี่ย โอ้นี่สายอันนี้ก็เท่าโอ้เพิ่นได้มาแต่สายเท่าตัวนี้แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
เปิดจังไดครับแม่ลูก
สองหมื่นจักหน่อย
สองหมื่นหยังฮึ
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองนั่นบ่ลูกเพิ่น โอ้นี่บ่ โอ้โอ้นี่บ่ลูกเพิ่น <laughs> นี่จังจำง่ายเพิ่นว่านี่โอ้งัวแปลกความหนึ่งสอง สอง สองหยังก่อนล่ะ
สองหมื่นสอง
สองสองเนาะสองสอง แม่เท่าลูกเริ่มมาแดงแล้วพี่น้องเริ่มแต่ว่าหางงามงามเพิ่นว่านี่หางงามของเพิ่นอีหลีเด้หางขาวอ้าวสองสอง สองแปดห้าใส่อีกบาทนี่
นั่นนะครับ
แม่แม่ซาโลเล่แม่นอยู่บ่ซาโลเล่ขายไปล่ะ ขายไปเท่าไหร่ฮึ
ขายแต่ลูกครับ
แม่ลูกเปิดขายไปเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
โอ้ หมื่นหนึ่งเพิ่นขายไปแม่ลูกน่ะบ่หมื่นหนึ่ง หรือแต่ลูก
ครับ
โอ้แม่ลูกหมื่นหนึ่งป้าเพิ่นขายงัวเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาต
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สามหกสอง
สามหกสอง
ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดครับ
ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดบ่
ครับ
โอเคแม่เท่าพี่น้องน่าสนใจน่าจะเอาไปเขาคอเขาฟาร์มสองแปดห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาทักมาเบอร์นี้ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมมันมานครับผมสายเท่างามเด้อพี่น้องหุ่นดีสูงดี พูดอะท้ายสูงร้อยห้าสิบห้าบวกยาวอาลาดต้นโตดีดีพี่น้องเนาะ พูดอะ <laughs> อืม อย่างต่อพี่น้องเนาะงัวหลายเด้พี่น้องเนาะ ฝุ่นหลายพี่น้องเนาะ ขอโทษอภัยอันนี้คืองัวพ่ออันนี้เพื่อนพี่น้องมา <laughs> พ่ออันนี้ขายงัวถือ เป็นตาเอาไปเลี้ยงอืม เลือกเอาเพิ่นว่า ต่อรองเอาเลือกเอาเพิ่นว่าโตอยากได้โตใด พอกันไล่ละเนาะ อืม
อันนี้หมื่นสองนะห้องเนี่ย
โอ้ตัวใหญ่ขึ้นมาเนื้อหนังดีขึ้นมาหมื่นสอง
มีสามตัวครับ
โอ้
เก้าพันหนึ่งดอกบ้านนั่น
โอ้พุ่นบ่สุดท้ายพุ่นบ่เก้าพัน
นี่เนี่ย
โอ้นี่บ่โอ้นี่เก้าพัน ซุมนี่
หมื่นสองมีสามตัว
อ้าวมีหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
โอ้กับแดงสุดท้ายตัวละหมื่นสองนี่พี่น้องตัวละหมื่นสองนี่แดงแดงสิบสองสองเก้าพันอ่า
ไหนครับ ได้พ่อ จักจัก
บักผูใหญ่ <laughs> บักแม่ใหญ่เลยงง <laughs> เอออ่ะ
นี่หมื่นห้าร้อยเปล่า
โอ้นี่หมื่นห้าร้อยเนาะหมื่นห้าร้อย
อันนี้เก้าพัน
อันนี้เก้าพันเนาะอันนี้หมื่นสอง
ครับตัวตัวนี้หมื่นสองครับเนี่ย
หมื่นสองสองตัว
หมื่นสอง
สามกับตัวนั้น
สองตัวหนึ่งครับผม
เออกับตัวใหญ่นั่นเนาะอันนี้งัวพ่ออเนกพี่น้องงัวพ่ออเนกงามงามชุดนี่ห้าตัวของเพิ่นเนาะเอามาขออนุญาตพ่ออเนก
จับมาใส่กันอยู่ อ่าศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดห้าห้าห้า
แปดห้าห้าห้า
สามสองแปด
สามสองแปดพ่ออเนก
ครับพ่อนี่ก็ว่ากับหน้อยไปเลยพ่อเพิ่นให้เก้าพัน
รักภักดีฟาร์มพี่น้องเนาะ เอออ่ะ
เหมือนกันพันหนึ่ง
โอเคเอาขอบคุณหลายๆเด้อพ่ออเนกเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผมมันมานเพิ่นกำลังสนใจเพิ่นกำลังมาต่อรองอ่ะบาทสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาปิดคลิปกับ
ครับผมครับผมครับผมสวัสดีครับ
พอลี่พอลี่ไปใส่น้อพอลี่พอลี่งัวงามกาฬสินธุ์
พอลี่ง่วงงามกาฬสินธุ์
พูดอ่ะเพิ่นย่างไปทางพูดแล้ว
สามเดือนก็ไม่ได้ขายเขาเทื่อหนึ่งแต่ง่วงงาม
เป็นหยังเพิ่นได้แต่งัวงามมาว่าซั่น
เอามาอ้างมูเราก็แล้วเนี่ย
โอ้ แม่นอยู่บ่แม่นอยู่บ่ สวัสดีครับพอลี่
ขายจักบาทครับ
ตอนนี้ผมว่างไว้สี่สิบห้าครับเรื่องไว้สี่สิบห้า
ตัวไหนสองตัวนี่
ครับแม่ลูกด้วยครับ
แม่ลูกลูกงามงามพี่น้องแม่บักใหญ่ลูกงามงามพี่น้องพูดอ่ะเบิ่ง
แม่นมาได้ยักเดือนแล้ว
แม่ไม่ครับนี่ครับว่าได้เจ็ดเดือนนึงเนี่ย
ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ป้าลูกสาวเพิ่นงามงามสี่สิบห้าพี่น้อง
ว่า ว่าอยู่บ้านเด้อ
พอลี่งัวงามกาฬสินธุ์กำมะลาใส บ่ได้ขายจักเทื่อเพิ่นว่า
ผิด ผิดก็บ่ค่อย
บ่แม่นดอกเพิ่นได้ขายทุกอาทิตย์ละ
แม่นบ่ผิดก็บ่พอบาทจักหน่อย
เอา ในห้อยเพิ่นหยอกกัน เพิ่นเผาพอลี่ สี่สิบห้าเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
สี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้
ลูกบอกไอ้อเมริกันเจ็ดเจ็ดเก้าครับลูก
โอ้นี่โอ้อเมริกันเจ็ดเจ็ดเก้านี่พี่น้อง
ว่าเจ็ดเดือนครับ
หัวหัวแต่เจ็ดเดือนบื้ยต้นโตเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะแข้งขาหน้าตาน้ำไตแม่บักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะ
ไม่อยากได้แต่ว่าติ
สี่สิบห้า
ตัวสองครับลูกตัวสอง
ตัวผู้แม่นอยู่บ่
ตัวหูว่าแมนครับที่สองตัวนี่
บ่แม่นเนาะ มีสองตัวนี่แหล้วเนาะพอลี่เนาะเอาขออนุญาตพอลี่ปิดคลิป
ครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง
ต่อเลยครับ
สามเจ็ดศูนย์ห้าห้าสองสี่ครับ
พ่อลีกำมลาไสกาฬสินธุ์พี่น้องขอบคุณหลายๆมันมานครับผมบ้านสมหวังงัวงามพาพี่มาหาน้อง มาชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแจตลาดชมพู่บุตรจังหวัดร้อยเอ็ดเอาประมาณนี้ก่อนคลิปนี้น้องพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ